เวลา สิบสามนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารกิจการนักศึกษามหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยปีนี้สภามหาวิทยาลัยมีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาการจัดการอนามัยสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติแด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและถวายปริญญาวิทยาศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาเทคนิคการสัตวแพทย์แด่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โอกาสนี้ถวายปริญญากิตติมศักดิ์แด่พระมหาเถระผู้มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาสามรูปพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิสี่คนและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวม หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสาม คนปัจจุบันมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ก้าวสู่ปีที่สิบมุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้มีคุณธรรมและจริยธรรมอย่างต่อเนื่องรวมถึงพัฒนาท้องถิ่นและชุมชนภายใต้ปรัชญาความรู้สร้างคุณค่าภูมิปัญญาสร้างสังคม ในการนี้พระราชทานพระราโชวาทความว่าบัณฑิตทั้งหลายสำเร็จการศึกษาได้รับปริญญาแล้วควรจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะออกไปดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานเพื่อสร้างสรรค์ความเจริญมั่นคงให้แก่ตนเองและประเทศชาติกล่าวคือนอกจากจะต้องมีความรู้ดีแล้วแต่ละคนยังต้องรู้จักตนเองทั้งในด้านความสามารถความคิดจิตใจและคุณสมบัติต่างๆที่มีอยู่จะได้นำมาใช้เป็นพื้นฐานและปัจจัยในการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการงานรวมทั้งสามารถสร้างเสริมเพิ่มพูนให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นได้เมื่อมีปัญหาใดๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตในการทำงานหรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงต่างๆบัณฑิตก็ต้องพร้อมที่จะปรับตัวปรับใจและรู้จักนำความรู้มาประยุกต์ใช้เพื่อแก้ไขปัญหาด้วยความอดทนภาคเพียรอยู่เสมอพร้อมกันนั้นก็ต้องหมั่นพัฒนาตนเองทั้งในด้านการวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูลทักษะในการสื่อสารกับผู้อื่นการบริหารจัดการเวลาและความเชี่ยวชาญในวิชาชีพตลอดจนการเป็นพลเมืองที่ดีมีน้ำใจเอื้ออาทรต่อเพื่อนมนุษย์และมีจิตอาสาต่องานสาธารณะ หากบัณฑิตทั้งหลายตั้งใจพยายามฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้ที่มีความพร้อมทางปัญญาทางจิตใจและคุณลักษณะต่างๆดังที่กล่าวก็จะสามารถทำงานสร้างตนสร้างฐานะและดำเนินชีวิตได้ด้วยความผาสุกมั่นคงอันจะนำมาซึ่งความเจริญยั่งยืนของสังคมและประเทศชาติ ภายหลังพิธีพระราชทานปริญญาบัตรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผ้าแพรวาชุดเส้นสายลายมโนภิรมย์ซึ่งเป็นผ้าทอที่มหาวิทยาลัยคิดอนุรักษ์ถอดแบบลายแกะสลักไม้จากวิหารวัดมโนภิรมย์วิหารเก่าแก่ที่มีอายุมากกว่าสามร้อยปีแปลเป็นลายผ้าแพรวาได้สิบเอ็ดลายอันเป็นการสนองพระราชดำริในการอนุรักษ์ลายผ้าพื้นถิ่นให้คงอยู่คู่กับชุมชน